กราบสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้กับฉลองพระองค์ ผ้าไหมพื้นเรียบ พระภูษาผ้าไหมแพรวาลาย ใบปุ่นอุ้มจันกิ่ง แมงกะป๊อ หรือผีเสื้อค่ะ คันดอกลายดอกอ้อมดอกผักแว่น พระกระเป๋าผ้าไหมแพรวา วิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม ย้อนถิ่นลาวครั่งเมืองสุพรรณบุรี ลาวครั่งและชาวภูไทย จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าบรรพบุรุษได้อพยพในห้วงเวลาใกล้เคียงกัน เข้ามายังประเทศไทย ด้วยเหตุผลทางการเมือง และเป็นเชลยศึกยามสงคราม อาศัยอยู่บริเวณภาคกลางของประเทศไทย เมื่อสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทำการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ ซึ่งพระองค์ท่านได้รวมอาณาจักรเวียงจันทร์และอาณาจักรหลวงพระบางเข้าด้วยกันกับประเทศสยาม การครั้งนั้นได้กวาดต้อนชนลาวกลุ่มต่างๆ เข้ามาอยู่ตามหัวเมืองไกลๆเพื่อเสริมกำลังแก่พระนคร และโปรดเกล้าให้คนกลุ่มนี้อาศัยกระจายอยู่ในพื้นที่หลายๆแห่ง เช่น จังหวัดลพบุรี อำเภอพนัสนิคม อำเภอนครชัยศรี จังหวัดชัยนาท และจังหวัดสุพรรณบุรี ได้นำเทคนิคการทอผ้าเป็นเทคนิค เดียวกันกับผ้าแพรวาได้อย่างงดงาม แพรวาหรือผ้าไหมแพรวาถือเป็นผ้าทอมืออันเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยหรือภูไทย ซึ่งเป็นชนกลุ่มหนึ่งที่มีกำเนิดในบริเวณแคว้น 12 จุไทย แล้วอพยพเคลื่อนย้ายผ่านเวียดนาม ลาวแล้วข้ามฝั่งแม่น้ำโขง การอพยพของชาวภูไทยเข้าสู่ประเทศไทยมี 3 ช่วงด้วยกันคือ สมัยธนบุรี สมัยรัชกาลที่ 1 และสมัยรัชกาลที่ 3 เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่แถบเทือกเขาภูพานทางภาคอีสาน ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร ผ้าแพรวามีความหมายรวมกันคือ ผ้าทอเป็นผืนที่มีขนาดความยาว 1 วา หรือ 1 ช่วงแขน ใช้สำหรับคลุมไหล่ หรือห่มสบายเฉียง หรือเรียกว่าผ้าเบี่ยงของชาวผู้ไทย ซึ่งในโอกาสที่มีงานเทศกาลบุญประเพณีหรืองานสำคัญ โดยประเพณีทางวัฒนธรรมของหญิงสาวชาวภูไทย จะต้องยึดถือปฏิบัติคือ ต้องตัดเย็บผ้าทอ 3 อย่างคือ เสื้อดำ ตำแพร การทอผ้าแพรวา ซิ่นไหม สิ่งที่สร้างความปลื้มปิติแก่ชาวบ้านโพนคือ ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากโครงการศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ ในสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมพสกนิกรชาวอำเภอคำม่วง ในปีพุทธศักราช 2520 ทอดพระเนตรเห็นชาวภูไทยบ้านโพน แต่งตัวโดยใช้ผ้าแพรวาห่มตามสบายเฉียง หรือเรียกว่าผ้าเบี่ยง ทรงสนพระทัยมาก จึงโปรดให้มีการสนับสนุนการทำผ้าแพรวา และได้มีพระราชดำริให้ขยายหน้าผ้าให้กว้างขึ้น เพื่อที่จะได้นำไปใช้เป็นผ้าผืนสำหรับตัดเสื้อผ้าแบบอื่นได้ ทั้งยังมีการพัฒนาลวดลายรูปแบบให้ทันสมัยและเหมาะสมตามความต้องการของตลาด ความวิจิตรของลวดลายกว่าผ้าไหมลายอื่นๆ จนได้ชื่อว่าแพรวาราชินีแห่งผ้าไหมนั้น เกิดจากการที่ผ้าแพรวานั้นมีลวดลายต่างกันถึง 60 ลวดลาย อาทิ แพรวาลายเกาะ แพรวาลายล่วง แพรวาสองสี นอกจากนี้ลายผ้าแล้วผู้ที่ชื่นชอบผ้าแพรวาก็ยังเลือกลาย ขนาดและแบบตามที่ชื่นชอบได้อีก อาทิ ผ้าสบาย10ลาย ผ้าสบายเล็ก ผ้าพันคอ ผ้าแพรวา3สี รวมทั้งผ้าปูกลางโต๊ะ ผ้ารองจาน ซึ่งเป็นการพัฒนามาจากผ้าแพรมนที่เป็นผ้าพันผม เมื่อแต่งกายแบบบ้านโพนเต็มชุดนั่นเอง ลวดลายของแพรวาจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับลายขิดของอีสาน แต่จะแตกต่างกันอยู่บ้างตรงความหลากหลายของสีสันในแต่ละลวดลาย แต่มีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือ ลายหลักมักเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของลายผ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั้น งดงามสง่า สมดั่งนางพญา คู่เคียงราชบัลลังก์ ลวดลายแต่ละเส้นแต่ละ ลายนั้นล้วนถักทอ ด้วยหัวใจของชาวบ้าน ฝีมือของเกษตรกรชาวนาชาวไร่ ซึ่งปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทำด้วยหัวใจ พระองค์ทรงสืบสาน รักษาและต่อยอดได้อย่างดีเยี่ยม ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ